คลิปนี้ก็จะเป็นการเฉลยแล้วนะ ก็จะขอเล่าย่อๆ ทบทวนปัญหาใน อี พี สาม กันก่อน มีชายสามคนไปเที่ยวทะเลกัน ตอนจะเช่าห้องพักที่โรงแรม ก็เจอป้าทำความสะอาด บอกว่าห้องราคา สามสิบ เหรียญ แต่ละคนก็ออกเงินไปคนละสิบเหรียญ แต่ที่ไหนได้ ป้าจำราคาผิด ที่จริงห้องมันราคา ยี่สิบห้า เหรียญต่างหาก ป้าก็เลยนำเงิน ห้า เหรียญไปคืนชายทั้งสามคน ชายทั้งสามคนก็เก็บกันไว้คนละหนึ่งเหรียญ แล้วให้ติปป้าไปอีกสองเหรียญ เงินมันจะหายไปหนึ่งเหรียญ เพราะชายทั้งสามคนจ่ายโรงแรมไป ยี่สิบเจ็ด เหรียญ เมื่อรวมกับติปป้าอีกสองเหรียญ ก็จะเป็น ยี่สิบเก้า เหรียญ ต่อไปนี้คือการเฉลย ก่อนอื่น เวลาคิดเรื่องเงินเงินทองทอง แบบไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วต้องมาคิดว่า เฮ้ย คนนี้จ่ายเท่าไหร่ คนนั้นจ่ายเท่าไหร่ บางคนมีแต่แบงค์ไม่มีเหรียญ อะไรทำนองนี้ซึ่งมันจะวุ่นวายมากๆ ผมมักจะคิดเสมอว่าเงินมันจะไม่หายไปไหน มันจะอยู่ในระบบระบบหนึ่งนี่แหละ ถ้าอย่างนั้น ในปัญหานี้ก็คือ มีเงินอยู่ในระบบทั้งหมด สามสิบ เหรียญ มีผู้เล่นอยู่ สาม ผู้เล่น คือผู้จัดการโรงแรม ป้าทำความสะอาด และชายทั้งสามคน ก็รวมกันเป็นคนเดียวกันเลยนะครับ ในตอนสุดท้าย ผู้จัดการมีเหรียญ ยี่สิบห้า เหรียญ ป้ามีสองเหรียญ ชายทั้งสามคนมีสามเหรียญ คราวนี้ก็จะมาอธิบายว่าเงิน ยี่สิบเก้า เหรียญที่ในโจทย์เอามาเทียบกับเงิน สามสิบ เหรียญนั้น มันเป็นการเทียบที่มันผิดฝาผิดตัว เทียบกันไม่ได้ ตามโจทย์ในคลิปที่แล้ว ยี่สิบเก้า เหรียญมาจาก ยี่สิบเจ็ด เหรียญจากชายทั้งสามคน บวกกับ สอง เหรียญของป้าทำความสะอาด มาดูเงิน ยี่สิบเจ็ด เหรียญกันชัดๆ ที่จริงแล้ว มันคือเงินที่ชายทั้งสามคนจ่ายไปสำหรับค่าห้องและทิปป้าทำความสะอาด คือ ยี่สิบห้า บวก สอง การที่โจทย์นำ สอง มาบวกกับ ยี่สิบเจ็ด อีกครั้ง ซึ่งก็บวกบวกไปงั้นแหละ เพราะบวกไปแล้วมันได้ ยี่สิบเก้า ซึ่งน้อยกว่า สามสิบ อยู่หนึ่งพอดี มันก็จะดูเหมือนว่ามีเงินหายไปหนึ่งเหรียญ ทั้งๆที่จริงแล้วมันไม่ได้หายไปไหนเลย เงินในระบบยังคงเท่ากับ สามสิบ เหรียญอย่างในตอนต้น ก็จบกันไปแล้วนะครับใน อี พี สาม เงินหนึ่งเหรียญหายไปไหน อาจจะงุนงงเล็กน้อย แต่ลองค่อยๆดูตามไป รับรองว่าเข้าใจแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด unlike และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ติชมรายการกันด้วยนะครับ เราจะได้ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นต่อๆไป Math Unbox ขอบคุณครับ